สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องสอนใช้แอปใน iPhone กันอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมจะมาสอนทุกคนนะครับ
ตรงกลางหน้าจอ Messenger ปุ่ม
ใช้แอป เอ้ย ใช้แอป Google Meet นะครับ ในเบื้องต้นก่อนนะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เอ่อ ก็คือว่า ผมเดี๋ยวจะบอกตอนตอนนี้เลยก็ได้นะครับ พอดีว่า ผมต้องการ ให้ทุกคน ช่วยมากดติดตามช่องของผมให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ฝากติดตามกันเยอะๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันครับ
เลือกอยู่รางวัลที่สองสามหน้าที่สองสองสามมีเวอร์ชันต้นฉบับแต่สองครั้งเพื่อเปิดใช้สามเพื่อแสดงการทำงานหน้าที่มีเวอร์ชันต้นฉบับแต่สองครั้งเพื่อเปิดใช้สามเพื่อแสดงการทำงานหน้าจอ
นี่ครับมันจะชื่อว่า Meet เวอร์ชันต้นฉบับนะครับ ก็กดเข้าไปครับ
เมนูการต่างๆปุ่มประชุมหัวข้อเมนูประชุมบัญชีและการตั้งค่าลงชื่อเข้าใช้ในชื่อพีระมิดอาร์ลบพีระมิดเซรีและที่การประชุมใหม่ปุ่ม
อ่า เอ้ย ก็คือ
เข้าร่วมและหน้าที่สามสามารถปรับได้หน้าที่หน้าที่หนึ่งสอง
เดี๋ยว ผมจะให้
แต่การประชุมใหม่เพื่อที่คุณจะส่งให้ผู้ที่ต้องการให้เข้าร่วมประชุม
ทุกคน ดูทุกทั้งหมดเลย
เข้าร่วมเข้าร่วมปุ่มการประชุมใหม่ปุ่ม
อ่ะ ถ้าทุกคนจะประชุมก็กดเข้าไปตรงการประชุมมาตรงนี้
เริ่มการประชุมทันทีปุ่ม
เนี่ยเริ่มการประชุมทันทีเนี่ยก็กดปุ๊บเข้าไป
เริ่มเริ่มเริ่มการประชุมทันที
นะ แล้วมันก็จะนี่ให้นะ
เริ่มการประชุมเพื่อแชร์เริ่มปิดปิดปุ่ม
อ่า เขาเรียกว่า
เมนูการต่างๆปุ่ม
จะเริ่มประชุมให้ แล้วก็ทีนี้
การตั้งค่าปุ่ม
ถ้าอยากจะให้
ส่งความคิดเห็นปุ่มการการการส่งความคิดเห็นว่าปิดเมนูปุ่ม
เขาเข้า เดี๋ยวทุกคนครับ
เมนูการต่างๆปุ่ม
<coughs> ถ้าอยากจะให้คนที่เราต้องการให้เข้าร่วมเนี่ยนะครับ ให้เข้ามาแล้วก็กด อ่า แชร์ลิงก์แชร์คำเชิญ อ่า อะไรสักอย่างนะครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับ
บัญชีและการประชุมใหม่ปุ่มเข้าร่วมรหัสปุ่ม
ถ้าเขาส่งรหัสมาทุกคนก็กดเข้าไปที่
เข้าร่วมรหัส ช่องข้อความการแก้ไขเจ็ดเอสี่มอ
เข้าร่วมด้วยรหัส เนี่ย
นาขั้นยาว
เนี่ยเห็นปะ
ช่องรหัสที่ผู้จัดประชุมแจ้งไว้
เขาก็จะให้เราใส่รหัส
เข้าร่วมเข้าร่วมรหัสหัวข้อปิดปิดปุ่ม
ของผมนี่เวลาเขา
เมนูการต่างๆปุ่ม
ส่งรหัสมานะครับ ก็บางทีก็ไม่บางทีผมก็จะเข้าไปคัดลอกรหัสมานะครับ แล้วก็เอามาวาง
การประชุมใหม่ปุ่มเข้าร่วมรหัสปุ่ม
เข้าร่วมในรหัสตรงเนี้ยนะฮะ ครับผม ผมก็จะเอามาวางตรงนี้ครับ <coughs> อืม ผมก็ไม่ค่อยสบายนะช่วงนี้ ก็ อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็มา รีวิวแอป อ่า มีด
ไม่รู้ใช้ต้นฉบับแต่สองครั้งเพื่อเปิดใช้สถานีเพื่อแสดงการทำงานหน้าจอโฮม
เวอร์ชันต้นฉบับ ให้ทุกคนได้
หน้าที่สองสองสามารถไม่มีการทำงาน ในคุณยูมีหน้าจอโทรศัพท์แต่สองครั้งเพื่อเปิดใช้สถานีเพื่อแสด้งหน้าที่สองสองหน้าที่หนึ่งสอง
อ่ารู เบื้องต้น นะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตาม นะครับผม ช่องสอนใช้แอปใน iPhone นะครับเวลาผมอัดคลิปเนี่ย อาจจะไม่มีภาพนะครับ เพราะว่าผมใช
กำลังบันทึกหน้าจออยู่ปุ่มเซลลูล่าความแรงสัญญาณสามสี่เซลลูล่า
้ การบันทึกหน้าจอนะครับ ก็อาจจะไม่มีภาพ สำหรับ คน ตาดี หรือคนที่ มองเห็นเลือนลางนะครับ ก็โอเคครับ
เซลลูล่าความแรงสัญญาณสองสามสี่ขีดรายงานกำลังบันทึกหน้าจอกำลังบันทึกหน้าจออยู่ปุ่มรายงานบนแอป
สำหรับ คลิปวันนี้นะครับ ผมก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม รัก เอฟ ซี ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ